สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 18 มีนาคม 2567 ครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็สินำเลขดับบนมาให้ FC ได้รับชมครับเนาะ งวดนี้ก็สิมีเลขดับหลักร้อย ดับหลักสิบ และดับหลักหน่วย เลขดับขาดก็บ่ได้เฮ็ดนะเนาะ พักไปก่อน สูตรดับขาดนะเนาะ รู้สึกว่าสิหลุดบ่อยนะเนาะ สูตรดับขาด พักเอาไว้ก่อน เอาไว้แต่ดับหลักร้อย แล้วก็ดับหลักสิบ และหลักหน่วยเท่านั้นครับเนาะ ก็สิมีสูตรเข้ามาเสริมอีก สำหรับสูตรที่หลุดไปก็พักงานไว้ก่อนครับเนาะ ก่อนไปรับชมเลขดับ ขอฝากคำเตือนก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือน เราก็จะมาเบิ่งสูตรดับหลักร้อยงวดที่ผ่านมาครับเนาะ เดี๋ยวผมออกให้เบิ่งว่ามีสูตรใดหลุดแน่ครับเนาะ ครับ สำหรับเลขดับที่ลงให้ในงวดที่ผ่านมาครับเนาะ ก็ดับหลักร้อยก็ผ่าน เลขหลักร้อยก็มาที่เลข 6 เนาะ หลักสิบ สูตรที่ดับเลข 2 ก็บ่ผ่านครับสูตรนี้ แล้วก็สูตรดับขาดนี่ครับ หลุดไปสองสูตรเท่านั้น ที่เหลือก็ยังผ่านอยู่นะครับเนาะ ที่เหลือก็ผ่านครับ หลุดแค่สองสูตรนี้เท่านั้นครับเนาะ สูตรนี้พักงาน สูตรนี้ก็พักงานไว้แล้ว ช่วงนี้ก็พักสูตรดับขาดไว้ซะก่อนนะครับเนาะ เอาแค่ดับแค่สามหลักนี่ก็พอ พอก่อนนะครับเนาะ นี่ครับ แล้วก็สิสูตรนี้เอาไว้ก่อน แล้วก็สิมีอีกสูตรหนึ่งมาเสริมใหม่เป็นสามสูตรคือเก่าทางด้านดับหลักสิบนะครับเนาะ เอาไปรับชมกันเลย งวดนี้นะครับ สูตรที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้ว สูตรดับหลักร้อยนั่นเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ผ่านเบิดทั้งสามสูตรครับ ดับไปที่เลข 4 สูตรนี้ครับ ดับไปที่เลข 4 เลขที่ออก 626 สูตรนี้ก็ผ่านเนาะ ผ่านเป็นงวดที่ 52 งวดต่อไปเป็นงวดที่ 53 ครับ ดับที่เลข 4 เลข 6 มาแล้วเนาะ งวดนี้ 7 บวก 7 เป็น 14 ได้เลข 4 คือเก่า ได้เลข 4 ครับ ดับสูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับ งวดที่ผ่านมาผ่านครับเนาะ ผ่านครับ วิธีคำนวณ เฮาสิใช้ หลักสิบเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งครับผมก็ได้เขียนเอาไว้หลักสิบเลขหมุนครั้งที่หนึ่งคือเลข7นะเนาะ7บวก7เป็น14ได้4ครับผมก็บ่ไป4เพราะว่ามันก็ หลายสูตรเนาะเอาตามนี้แล้ว FC ก็ไปย้อนเบิ่งเอาเนาะ นี่ครับ สูตรดับหลักร้อยก็มีอยู่3สูตรคือเก่านะครับ ตัวนี้ก็เบิ่งก่อนเลยนะครับเฮาสิใส่หลักร้อยเลขหมุนครั้งหลักร้อย ของรางวัลที่หนึ่งบวกกัน3ครั้งนี่ครับสำหรับตัวนี้ เป็นสูตรเพิ่งจะ นำลง สองงวดนะครับสองงวดแล้วครับเนาะงวดที่ผ่านมาก็เลขที่ออก626ดับไปที่เลข8งวดที่ผ่านมานำลงช่องสองงวดครับเนาะ ผ่านนี่ครับ ผ่าน เป็นงวดที่สองแล้วเนาะ สถิติก็23งวดครับเนาะ23งวดนะครับย้อนไปเลยผมก็เอาแต่ ที่แรกเลยนะครับผมว่าเอา ที่ย้อนหลังไปเอาเริ่มใหม่เลยครับเนาะเริ่มที่ลงช่องใหม่เลยงวดที่ นี่จะเดินต่อหรือไม่ครับเนาะนี่ครับก็เดินมาแล้วนะครับ งวดนี้ก็ หลักร้อยคือเลข6นะครับ6บวกกัน3ครั้งก็ได้ตัวเก่าครับเนาะ วิธีคำนวณเพราะว่าหลักร้อยมาตัวเก่านะครับ ก็ดับไปที่เลข8คือเก่านะครับ ดับตัวเดิม นี่ครับ6บวก6บวก6คือกันนะครับ ได้ตัวเก่า ดับไปที่เลข8จะเดินต่อหรือไม่ ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่25ครับ ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่25ครับเนาะครับนำลงช่องเป็นงวด นี่เป็นงวดที่2ครับเนาะงวด ที่2ที่3นี่แหละครับเนาะ ประมาณนี้แหละดับไปที่เลข8สูตรที่2เอาที่มาเบิ่งสูตรที่3ดับหลักร้อยสูตรที่3ครับเนาะสูตรนี้ก็ เป็นสูตรเก่า เป็นสูตรเก่าเคยรุดมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าเขาก็หลังจากรุดก็เดินดีคันสูตรใดเคยรุดแล้วเขาก็สิเดิน ดีครับเนาะเดินต่อ เคยรุดแล้ว ถ้าสูตรใดรุดสองครั้งเขาก็สิปล่อยเลยครับเนาะ หาใหม่ครับงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ก็ดับไปที่เลข8เลขที่ออก626ครับ626ผ่าน งวดต่อไปเป็นงวดที่44ผ่าน วิธีคำนวณเท่าที่ใส่ หลักสิบล่างบวกหนึ่งคงที่ครับ หลักสิบล่างก็คือเลข7ครับที่ออก7เก่า เลข7 7บวก1คือเก่าตัวเก่า ได้ตัวเก่าคือเก่านะครับเลขดับนะครับ ดับไปที่เลข8คือเก่านะครับ7บวก1คือเก่าวันนี้ จะเดินต่อหรือไม่ครับจะเดินต่อหรือไม่ วันนี้ดับไปที่เลข8คือเก่า เราจะมาเบิ่งสูตรดับ หลักสิบ สูตรดับหลักสิบ มีสามสูตรที่เก่าครับเนาะนี่ครับ สูตรดับ หลักสิบบน งวดที่ผ่านมาก็หลุดไปสูตรหนึ่ง สูตรนี้ก็เคยเดินดีเนาะ ครับอดีตเขาก็เคยเดินดีเคยนำลงช่องนะครับเขาก็เดินมาหลายงวดแล้วนะครับ กับพักงานเอาไว้แล้วก็ นะครับ เขาก็เดินดีหลังจากที่หลุดแล้วนะครับเขาจะบ่หลุดซ้ำถ้าเขาหลุดซ้ำตอนไหนก็คือเขาทิ่มไปเลยครับเนาะนะครับ คาดว่าน่าจะเดินต่ออีกยาวอยู่แล้วเนาะสำหรับ เพิ่งจะหลุดงวดเดียวครับ งวดที่ผ่านมาก็ดับไปที่เลข7นะครับดับไปที่เลข7ครับเนาะเลขที่ออก626เนี่ย44งวด หลุด หนึ่งครั้งนะครับเนาะ งวดต่อไปงวดที่45จะเดินต่อหรือไม่นะครับ สำหรับสูตรนี้ผ่านครับเนาะครับหลังจากหลุดแล้วก็ผ่านมา3งวดแล้วเดิน3งวดแล้วนะครับ เอาเบิ่งวิธีคำนวณสำหรับสูตรนี้เขาสิใส่หลักแสนของรางวัลที่1บวก5ของที่ครับหลักแสนของรางวัลที่1ก็คือเลข9ครับเนาะ9บวก5เป็น14ได้4นะครับ ดับไปที่เลข4สูตรดับหลัก10บนครับเนาะนะครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับดับไปที่เลข4วันนี้ เดี๋ยวเรามาเบิ่ง สูตร ที่2สูตรดับหลัก10สูตรที่2สูตรนี้ก็เคยลดมาแล้วกัน แต่ก็เดินดีลดแค่ครั้งเดียวครับ อดีตเขาก็เดินมา38งวด งวดที่39เขาจะค่อยหลุดครับเนาะแต่ละสูตรก็ ถือว่าอดีตเดินดี เขาจะค่อยหลุดครับเนาะจ้างสูตรแรกนะครับสูตรดับหลัก10สูตรแรก นี่ครับ งวดที่40เขาหลุดนะเนาะงวดที่41เนี่ยเขาหลุดเขาเดินมาตั้งมา40งวดครับเนาะผมก็เสียดายเขาก็ ให้โอกาสเขาให้โอกาสเขาเดินต่อครับเนาะ เพราะว่าเขาเดินดีอยู่ไหม ผมว่าน่าจะเดินต่อครับเนาะ ผมก็ คาดว่าเขา น่าจะเดินต่อครับเนาะสำหรับสูตร ที่2นี่เราเบิ่งกันเลยครับเนาะ งวดที่ผ่านมา ดับที่เลข7นี่ครับแล้วก็เลขที่ออก626นี่ครับ ถือว่าโอเคครับเนาะ โอเค ดับที่เลข7หลัก10เลข2มาเนี่ยครับผ่านนี่ครับ งวดที่42ครับแล้วงวดต่อไปที่เป็นงวดที่43นี่ครับ งวดที่43จะเดินต่อหรือไม่นะครับ หลัก10ล่างนะเนาะเขาจะใส่หลัก10ล่าง เป็นตัวดับหลัก10นี่ครับมันก็ได้เขียนเอาไว้แล้วนี่ครับ หลัก10ล่างกับตัวเก่า งวดที่ผ่านมากับเลข7นะเนาะงวดนี้ก็เลข7คือเก่านี่ครับ นี่ครับดับไปที่เลข7อีกแล้วนี่ครับ ดับหลัก10บนนะ ลุกแค่ข้างเดียวนะครับเนาะ ครับงวดที่39เกือบที่10แล้วนะครับนี่ครับเขาเดินดีผมก็เลยให้โอกาสเขาเดินต่อนะครับ ยังบ่เฮ็ดสูตรใหม่ รอให้เขาหลุดก่อนครับเนาะเฮาค่อยหาสูตรใหม่ หลุดสองครั้งผมก็ติดปล่อยทิมเลยครับเนาะ ให้โอกาสเขาแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แค่เขาหลุดแค่ครั้งเดียวครับเนาะให้โอกาสเขาเดินต่อนะครับ งวดนี้ดับไปที่เลข7คือเก่าครับเนาะ เอาเบิ่งสูตรที่3สูตรดับหลัก10สูตรนี้ก็เคยลดคือกันครับ พร้อมกันครับเนาะนี่ครับเขากะที่เดินดีคือเก่านี่ครับงวดที่ผ่านมาก็ดับไปที่เลข8เลขที่มาก็คือ โอ้บ่แม่นขออภัย FC อันนี้ผมคำนวณเอาไว้แล้วผมคำนวณเอาไว้แล้วนะครับ งวด ที่ผ่านมาเขาก็ กลับมาเดินต่อเนี่ยครับเขาหลุดงวดนี้ครับเนาะ งวดนี้เขาก็ใส่งานต่อนะครับผมคำนวณออกมาแล้วนะครับได้เลข8ครับเนาะสำหรับสูตรนี้ วิธีคำนวณก็เขาที่ใส่หลัก หน่วยเลขผลคณิตที่บวกกันสองครั้งครับเป็นสูตรเก่าครับว่าเป็นสูตรเก่าที่เดินดี นะครับเดินดีอยู่เขาหลุดแค่ครั้งเดียวให้โอกาสเขานะครับ วันนี้ดับเลข8นะครับดับไปที่เลข8นำลงช่องต่อนะครับหลังจากที่เขาหลุดไปแล้วเขาก็เริ่มเดินต่อแล้วนะครับ ต่อไปเป็นงวดที่23นี่ครับพอดับไปที่เลข8ครับเนาะ โอกาสเขาเดินต่อครับ เขาจะ เดินต่อหรือไม่ครับเนาะเอาเบิ่ง สูตรดับหลักหน่วย สูตรดับหลักหน่วย ดับหลักหน่วยสูตรนี้ก็ยังบ่หลุดนี่ครับ ก็มีสูตรเดียวนี่ที่ยังเดินดีอยู่ยัง บ่ทันมีประวัติหลุดนี่ครับสูตรนี้ครับเนาะ ครับเขาก็เดินดี เดินยาวๆครับเนาะนี่ครับเดินยาวๆมางวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่46แล้ว46งวดยังบ่หลุดเลยครับเนาะสำหรับสูตรนี้ ดับไปที่เลขหนึ่งนะครับ เลขที่ออก626นะครับ26ผ่านนะครับก็ผ่านต่อ ดับหลัก ดับหลักหน่วยดับหลักหน่วย ดับหลักหน่วย ผ่านนี่ครับ เพราะว่า หลักหน่วยเป็นเลข6เขาดับไปที่เลข1ครับละ ผ่าน งวดต่อไปเป็นงวดที่47นี่คืองวดสีแดงครับละ งวดที่47นะจะเดินต่อหรือไม่เนี่ย ครับวิธีคำนวณให้ใส่หลัก10เลขหมุนครั้งที่1บวกกัน3ครั้งนี่ครับก็คือเลข7ครับละได้ตัวเก่าอีกแล้วนี่ครับ นี่ครับ ได้เลข7 3 7 21นะ7 3 21ได้เลข1คือเก่านี่ครับ ดับไปที่เลข1เหมือนเดิมนะครับ ดับไปที่เลข1เหมือนเดิมดับหลักหน่วยจะเอาอยู่หรือไม่นะครับ นำลงช่องต่อครับงวดที่47นะละ ยังไม่หลุดสูตรนี้ยังไม่หลุดยังเดินดีอยู่ครับละ เอาบางสูตร ที่2สูตรดับ หลักหน่วย สูตรดับหลักหน่วยบนนะครับสูตรนี้ก็ ประวัติก็เคยหลุดมาแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งคือกันนะครับ ตั้งงวดที่52แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เดินมายาวๆยังไม่หลุดนี่ครับ หลังจากที่หลุดไปเดินยาวๆแล้วเนาะนี่ครับจนมา ขามมาฟังนี่หลังกระดาษแผ่นนี่ครับเนาะ งวด ที่ผ่านมานะครับดับไปที่เลข4งวดที่ผ่านมาดับไปที่เลข4เดี๋ยวผมเบิ่งอีกครั้งหนึ่ง งวด603แม่นแล้วงวดนี้งวดที่ผ่านมาก็626 626นี่ครับงวดที่ผ่านมาเลขออกครับเนาะ ดับที่หลักหน่วย ผ่านนี่ครับผ่าน เพราะว่าดับที่เลข4นี่ครับดับที่เลข4เลข6มาคือผ่านเป็นงวดที่66หลุด1ครั้งตัวนี้ งวดต่อไปเป็นงวดที่67นี่ครับ67งวดหลุดครั้งเดียวนะครับให้โอกาสเขาเดินเพราะว่าเขาเดินดีอยู่นะครับ ตัวนี้หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่4บวกกัน2ครั้งนะครับ หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่4คือเลข3นะครับ3บวก3เป็น6งวดนี้ดับไปที่เลข6นะครับ ดับหลักหน่วยที่เลข6จะเอาอยู่หรือไม่นะครับ นำลงช่องต่อนะครับจะเอาอยู่หรือไม่ กระดาษอาจจะไล่แน่เพราะว่าเอาข้างหลังนะละเอาข้างหลังมา หมึก ซึมที่เขียน ฟังนี่ครับละซึมผ่าน มาผมไม่อยากใส่กระดาษแผ่นใหม่เพราะเป็นสูตร ที่เดินดีอยู่ ครับละ นี่ครับตรงนี้ก็ใส่ได้กันครับลงมานี่ก็บ่ค่อย ดำปานใดแล้วครับละ แล้วบางสูตรสุดท้ายสูตรดับหลักหน่วยบนครับละ สูตรสุดท้ายสูตรนี้ก็เคยหลุด มาแล้วก็กันครั้งหนึ่งแต่ว่าเขาก็ยังเดินดีอยู่นะครับ นี่ครับประวัติเขาก็ยังเดินดีอยู่นะครับมาหลุดแค่งวดนี้งวดเดียวนะครับแล้วก็เดินยาวๆมาอีกนี่ครับเดินยาวๆมานี่ยังไม่หลุดเลยนะครับยังเดินดีอยู่นี่ครับ งวดที่ผ่านมาก็นำลง ทั้งสามสูตรเลยนะครับเนาะ ที่ผ่านมาก็ลงให้ FC ได้รับชมอยู่นะครับดับไปที่เลข0งวดที่ผ่านมาเลขที่ออก626นะครับ43งวดสูตรนี้ ที่43งวด ผ่านนะครับ43งวดหลุดหนึ่งครั้งนะครับเนาะ ผ่าน นะครับ เอาเบิ่งวิธีคำนวณเลยสำหรับสูตรนี้นะครับเนาะ วิธีคำนวณเขาจะใส่หลัก10เลขหมุนครั้งที่4บวกกัน2ครั้งครับเลขหลัก10หมุนครั้งที่4คือเลข2ผมก็ได้เขียนเอาไว้แล้ว2บวก2เป็น4 2บวก2เป็น4งวดนี้ ดับที่เลข4ดับที่เลข4หลักหน่วย ครับงวดที่44นะครับเนาะนี่ครับ44งวด หลุดหนึ่งครั้ง ครับ วันนี้เป็นงวดที่44 43งวด เดินมา43งวดหลุดหนึ่งครั้งนะครับ ทางด้านเลขดับครับเนาะ เดี๋ยวเราเบิ่งทุกๆสูตรที่ผมได้เขียนเอาไว้ใส่กระดาษแผ่นนี้ให้ FC ไว้แคปหน้าจอเบิ่ง ครับเนาะเลขดับ FC ท่านไหนที่ชอบเลขดับก็เข้ามารับได้เลยFC ท่านไหนบ่ชอบเลขดับก็ผ่านไปก่อนครับเนาะให้ FC ท่านที่ชอบเลขดับเข้ามา รับเอาครับเนาะ ท่านไหนบ่ชอบก็รอสูตร หลักหน่วย บนผมเคลียร์ยังบ่เสร็จขออภัย FC ครับเนาะผมเคลียร์ยังบ่เสร็จเพราะว่า รอ มืออื่นนะครับเนาะมืออื่นลงให้ FC ได้รับชมแน่นอนวันนี้ก็เอาเลขดับไปเบิ่งก่อนนะครับเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับให้ พอหน่อยนะครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ FC ได้รับชมตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณไปตามสูตรนะครับเนาะสูตรดับก็มีเข้ามีหลุดคือกัน FC ก็พิจารณาเบิ่งสูตรใดเดินดีก็จะค่อยนำไปใส่ก็ได้นะครับเนาะหรือว่า ว่าชอบก็ผ่านเบิ่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สำหรับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ